เก่ง
โอ้ยยาเถอะ
คือจังถึงอย่าง
หันหน้าไปทางคุณจะมาหันหน้าใส่ข่อย
อีหยังกันนั่น ยังไงยังไงวะ
น้ำตาแตกละ สองสามสี่ห้า
ยังไง
เจ็ดแปดเก้าสิบอีกข้างหนึงอีกข้างหนึง อีกข้างหนึงอีกข้างหนึง
มีได้ของ
ขายอยู่ห้อง เดี๋ยวแนวกินแล้ว ออกเดินทาง เจ้ากระเจ็บท้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อากาศหนาวอากาศหนาว
เลยกินมาม่าวะ
กินข้าวมา
กินข้าวครับผมกินข้าว
นี่มันจะอย่าง เอาคือมีหมูพวง
หมูพวงตั้งแต่เมื่อก่อนนะครับของอิเมจ
อ๋อ
คานออกไปคานออกไปก็เลยไปเวียบเอา
อ๋อที่ว่า
ครับผม
เรามาขายหมูพวงนี่วะ
หมูพวงหมูพวง ตกใจ
เอาตัดผมไม่ตินี่
ไอ้
มีส่งอย่าง
กับว่าได้เป็นช่วงนี้นะครับที่จริงแต่เพิ่นคือตัดให้ช่วงนี้บ่ <laughs> เอาสั้นๆนะเออเหลือเลย
อันแนมมันกล่องนะ
อ๋อแนว
มึงแนมมันกล่อง
ขอโทษครับ
ไม่ใช่ดิ
ไปเซ็ตผมครับ
โอ้
ตามสไตล์มันแหละ
ตาย
บัวแดงแล้วก็ต้องตัด เอามา
มาแคมป์ไปป่ะนี่
ไปเลย
ปาโตมือกล่องได้นี่
แมนมือกลองช่อง ไทยอีสานมิวสิก
ปาโตพัฒนาเหรอวะ
บัว คือเบิดเลย โอ้แค่กูตองมั้ง
เอ้าขากล่องออกมานำบ่นี่เท่ วางอยู่หั่น มันจอดเลยมันบ่
จักแล้ว
ตอนเรียนนี่
จอดท่านแล้ว
ถือเอาวะ
บัวมีของมีอ่ำ
อ๋อ
นักร้องไปเซ็ตผมนะครับ นักร้องไปเซ็ตผมวันนี้เขาก็ สิออกเดินทางไป รับมือกีตาร์ กับมือคีย์บอร์ดอยู่ร้อยเอ็ด เพิ่นเหลียวผู้เด็กอ่ะ
โอ้ดิ
โอ้เหลียวโอ้แล้วก็ไปรับมือชื่อบ่กับมือกีตาร์บ่
แม่น
อยู่ละเอียดบ่มันรัดอยู่ละเอียดบ่ มือแสก
นี่
มือแสกสุดสุดรอครับ เด้งยังเขาไป
เดี๋ยวหันสั่งเขากินแล้ว
โอเค
ว่ามันคือตัดเหล็ก3 ดีเดี๋ยวอยู่ก่อนตัว ตัดใส่เดี๋ยวนี้ ป้าจะไปไว้ลากไส้เดี๋ยวนี้
กินเฮ็ดกินเฮ็ด
ยูทูบเบอร์ขั้นนี้ก็มา
นาฮอนแล้ว เบื่อฮะ
ไปไม่เอาโอ้
ไม่ใช่
เนี่ย
ที่ไม่ใช่
ก็ได้ไปเลย
ตัวเองเลยติ โอ้ ข่อยคือบ่ได้ไปไส ใช่
เอาก็คือว่าเอารูปเก่าให้เพิ่น
เนาะ
ส่งไปไปเฮ้า
เอาเพิ่น
ตัวเจ็ดเดือน
อยู่เสีย
รูปเก่าให้เพิ่นรู้
เสียแล้วแนวตัว
นั่นรูป
หาไปห้อง อย่าเอาเดียวกันเนี่ยเขาอยู่ว่าเอาเดียวกันเนี่ย
มีเลย
เอ้ยของเพิ่นนั่นมีอันตรวจอยู่กรุงเทพอยู่แต่ว่าวันที่ได้เฮ็ดไหน
ตัดวางเลย
บ่
ตรวจ ATK เพิ่นมาถ่ายแล้ว
ตรวจบ่
งานขึ้นบ้านใหม่ได้อมื้อเนี่ย
เอาบ่
งานจอดเรียน
แม่น เขากระจายเล่นนี่ล่ะ
โอ้ ห้อนก็ห้อน
ทีมงานครับวันนี้เขาจะถือจับตรวจกันหมดแล้วครับตอนนี้
คือบอกของลงมาว่ายางกับยางมาตะตูก็ปืน
อันนี้เพิ่งมาหอดมาถึง
ผมมาไม่นั่น นี่เรากินมันแต่มันน่าสติที่เจ็ด
เดี๋ยวตัวแล้วจะพาไปกินนะคะ
เป็นคนหลายมัน
ตอนนี้เขา
เนี่ย
สิถือแง่แล้ว
ตอนเนี้ยดิ
เขาต้องทำใจไว้
ครับไปลูกเสือครับ เรียนครับ
ลงซื้อความบ่ครับ
เนี่ยอย่าเลิก
ไงเลิกแล้วไปยักชุดตามเลย
ชุดตามเลยเลย
เอื้อ เอื้อ
ไปพร้อมครับไปพร้อมมาเลย แย่แล้วลุกซื้อให้แล้วกลับกระเบือโท
ฟองไม่เกี้ยข่อยจามซะเจ้าเด้
ไปใช่ไหมพี่
นั่งไหนครับนั่งแง่เส
ยืนเนี่ยเนี่ย
ตามสบายค่ะยืนแยกไป
เงี้จังครับ
โอ้ผมท่านเอาผมท่านอีกเขียนซื้อกัน
โอ้
สองขางเลยสองขาง
ครบทุกข่อยกระท้วงให้เก่าเราคนใดบ้านให้ครบซื้อ
เนี่ยขางเดียวมันก็ลงหอดข้อแล้วมั้งผมว่าสองขางมันก็จามทันแล้ว
โอเค
หมามันใส่
ไม่ได้ว่าอย่างว่าไม่ได้ว่าอย่างเลยว่าอย่าง
สองขางน้ำตาแตกเลย
โอ้
จะไปบอกแม่
สาธุตะมุตะโวพุทธคุณ
แม่แม่เอาเลย
พี่การมาคุยกับคุณอ่ะเนี่ยไป
เดี๋ยวเขาจะมาตรวจกันครับ เดี๋ยวเขาจะมาตรวจกัน
เท่เราผม
โอเคลึก
กวนไม่ไง
ๆยังคือเก่ง
โอ้ยยาเถอะ
คือยังถึงอย่าง
หันหน้าไปทางคุณจะมาหันหน้าใส่
มาแนวหินนะอ๋อเดี๋ยวผมงานมา
อียังกันนั่น
เอาไปให้เพิ่น
ยังไงยังไงวะ
น้ำตาแตกละ2 3 4 5
ยังไง
7 8 9 10อีกข้างนึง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 
กลางเดียวเขาลูกกลางเดียวเลยเหรอ
น้ำตาไม่แตกเลย
อันนึงคือบางแง3-4 คนยังคุ้ม
โอ้
ไม่ว่าไปตรวจเหี่ยวดิ
เร็วๆมันนี่แห้งมันนี่ได้แง่ไหม
อันนี้แล้วค่ะ
ครับ
นี่ครับแต่อันนี้ของไอ้นี่แม่นครับของผม
อันนี้ของอ้ายนะคะ
อันนี้แง่แล้วครับเอาเงี้ยใส่นะครับ
ยังไงอ่ะ
ได้ครับอันนี้ของผมครับ
ผมว่าเป็นลุงผู้เดียวอยู่ไกล
ครับผมขออนุญาตถ่ายรูปให้
ของอัน
จังดึกถิ่นท่าน
ของอันผู้เสือดำนะคะผ่านเลย
ได้ไหมครับผ่านไหมครับ
ผ่านแล้วค่ะ
ผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับ
เผาทิ้งมันสีแดงขึ้นอีก
แก้ไปกันดูของ
เผาทิ้งครับมันสีขึ้นสองขีด
แก้ยังแก้ไม่ของผู้เสือลาย
เผาทิ้งมันสีขึ้นสองนะ
กูท้ายทำ
ของ
ผมครับ
ผ่านแล้วเผาทิ้งนะเขา
เอาถิ่มนะมันนี่แห้งมันนี่แดงก่อน
แหม
อ๋อได้ครับขอบคุณครับ
เป็นรอบนึงอะดิเป็นน้ำเศร้าเหรอ
โอ้ยเอาฝาไทยเอาไปกินมันขึ้นมาสองอัน
ผ่านวัดผ่านตัวที่แล้วเดี๋ยวเด้อค่ะ
นะครับแม่ครับผมขอสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ
ไปขาเชื่อเพื่อนทุกคน
โอ้ยตายแล้วใคร
มาเบิดไปค่ะพี่ทุกคนเลย
เรือมันจะคน
กินได้นะ
อันนี้ถ่ายรูปบ่เอาบ่
ของเจ้าค่ะถ่ายรูป ผ่านแล้ว
มีอยู่ดอกค่ะมีอยู่หลายก็นี่ก็มี
มา
เตรียมมาอยู่
มาแง่พี่เพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ย
เดี๋ยวคนสวย
โอเคครับ
ค่ะ
ขออีกอันนึงครับ เดี๋ยวผมแง่ศิลปินให้ไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นในโทรศัพท์
จ๋าขอให้งานคุณบอกว่า
เอาไงแม่ขันมุมคุณเดี๋ยวคุณติดเล่าติดตรงนี้ เออ เร็วโอ้มึงขวนทำมันโคเล่ ที่ดังยังก่อนบางอย่างที่เด็ก นี่ซิลิโคนมันสอด
มึงจะไปมาเบิ่งอย่างกันนะ
สามก่อนที่มันคืนเหรอเนี่ย
โอ้อะไรมันตื่นพดเอาไหมเอาไหม
โอ้ตายคอย
เดี๋ยวนี้คนมาเต็มเดี๋ยวนี้คนเจาะตัวแล้วเหลืออีกสองคนหนึ่งอยู่วัด
โอเคครับพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวเขา ฮะเขาจะถ่ายรูปป่ะ
แล้วคนที่พ่อเจียตัวไข่ว่าตัวไข่ไม่หมอ
กินก่อนเล่นส้มแน่นอน
แค่นี้
ดีเจ็ดการละแสนกว่าบาท โอ้เครื่องมัน380,000เลยมันมีสามใบเลย ที่มีเห็นมาใบหนึ่ง เอาตามเครื่องไม่เห็นเลยเด้
โอ้ยบ่ โอ้
เดี๋ยวอยู่เรื่องสองน้ำ
บ่ผมเนี่ยดูแล้วมันเนี่ยโอ้เป็นไงมัน
เครื่องวางมาก็อยู่ เดี๋ยวไปก็เป็นไง
บ่แย่บ่ได้เข้าไปหรอกค่ะ
ว่าไงเบิกกินเขาเด้อ
เอาละบาทนี่ มาแล้วครับเหยื่อรายต่อไปมาแล้ว ตอนนี้เขาแย่ครบทุกคนแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมงานน่ะทีมงานละตู้แย่เบิดแล้ว
สองขวดบอสองขวดเป็นไป ใช่ได้สองขวดเลยเอาไปบ้านหลังได้ ขนาดนั้น อันนี้ใช้ได้สองขวดคือแบบอยู่ได้เลย
เจเบียร์
1.7 ลิตร โอ้โหตกยังวัวละตก
ไปเหรอ
เจ้าแง่หรอวะ
เดี๋ยวได้แล้ว เออ
ขยันโพด
เอานี่มือกล้องครับผมโอ้ยไปเงี้ยดัง เออเงี้ยดังบางนั่นน่ะ จังนะ
แง่พากันแง่ดังก็แล้ว โอ้ กินแน่นอนย่างไปอยู่อ่ะ
เงี้ยไป
เรียบร้อย
โอ้รถเก๋งหนีมาไปกับสุดท้ายไปฉากมูด้วยนี่
เนี่ยเราก็ไปขี้มาห่อนวะเอ้า
ต้องเงี้ยหรอบ่ เงี้ยไป
บ่ ครับ
อันนี้มือสองได้ไงวะ มือแหลกก็แล้วมีมือสอง อาจจะเป็นตัวกีดิน
บ่น่าดอก
อุ้ยนี่คิดเลย
ไปสร้างไหนกับความยูทูบเบอร์นะ
กันดูเดียนกันดูดิ
สั่งรวยรวย
ปัดชุบกัน
สั่งรวยรวย
เขา
ติดเสียงเนี่ยต้องติดเสียง ต้องติดเสียงต้นมาก
บรรยากาศครับแง่ดังครับ
ลงมาหันไหม
ของทีมงาน แง่ก็น่าจะเข้าไปบ้านเจ้าภาพว่าซั่นว่า
เราบอกว่าจะผ่านเลย
ศิลปินเพิ่นคือใส่เกิบมันสั่น นั่นน่ะ
มาตาบ้าน
เอาบ่ บ่หารองเท้าใส่เพิ่น
เงี้ยดังไงดิ
หมอคิวว่าท่าน
มือแรกหมดแล้วเหลือมือสองนะครับ
อันเครื่องปั้นอะไรเนี่ย ถอยเสียเครื่องปั้นมา แม่นนักคือไทยไก่เดี๋ยวพี่
น้ำมันผมเหียไหลอยู่มั้งเนี่ย
ศิลปินบ่เทียม
จกพอไอเสียงก็จะเป็นทีมหน้าครับให้เสร็จแล้ว
ไม่เสียวะเอามาเปลี่ยนขึ้นไง รับเส้นมัน
ยกกินตรงนั้นเนี่ย
บ่มันห่อนแม่ตัวนี้
เอาทีมเลยแล้ว
บ่เอามาแต่เฮียนบ่ได้เอาบ่ได้เอาเสียดึงมัน
ใส่เสียผู้หญิงเลย
ไปสองมาแล้วสอง
ใส่แล้วมันคือมีนม
เยี่ยมให้พี่เสียนเลยครับขาต้าหนึ่งครับครับ
เออใช่
บ้าอยู่แม่นอันนี้เบอร์เอาอยู่เว้ย
เจ้เอาไม่ตัวน้อยใช่ปะ
บัวมันสิหดตั้งสี่ประจำ
บ่
โทษเสืออีก
เอามันหดเตะ
ตัวนี้ก็ให้หัวเดียวตัวเดียว
โอ้ยกล้ามเนี่ยซิกแพคไปเรียนเวียดแหม
ขี่น้ำเขา
เออ
เอาเขาแขนนี่แหละ มันเหลียวเนาะ มันกินยาหัดน้ำไว้
บ่ไก่นี่นะมันทำนะนี่
เอดีเครสพริกเผาครับ
มันหาแต่เนี่ยแปลก
เอาไม่มองนี่บ่ เขาก็ขึ้นรถแห่ไปรถแล้ว
ไปอีกสี่ซอย
เอาบ่ เอาบ่นี่มาลัดขึ้นที่พี่อยู่ก็มั้งนี่ มันจะใช้นี่บ่
ลงตรงลงไปอีกสี่แยก
เอาบ่
อยู่ไหหน้า
โอ้
สี่แยกอยู่ไหหน้า
อ๋อเออเขาจับไปนี่ละย่ำขึ้นมาฮะมาหอดอย่างเขาจะมาจอดเรา
จังหวะมันตกลงไปอีกสี่แยก
มาทางไหน
นั่นนี่
โอ้เออ
มันตกลงไปนี่
เดี๋ยวจอดไปนี่ละ
มันตกลงไปนี่ ลงไปอีกสี่แยก
นั่น มึงเงยเลยไป เดี๋ยวก็ตามนี่สักคนหรอก
ไม่ปากนะผมของน้ำ นะ ไปของน้ำกัน โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยว ตอนนี้ แง่ดังกันเรียบร้อยแล้ว โอ้ทางนี้มันนั่น ครับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเดี๋ยวพบกันใหม่ว่าสิพาไปแห่ไสนะครับเนาะ โอเคครับ
เดี๋ยวเฝ้าขึ้นรถเด้อเพิ่น
ย่างไป
ย่างไปรถ ย่างออกจากวัดก่อนครับค่อยขึ้นครับ
สเกิร์ต
ตอนนี้เดี๋ยวเขาอยู่ เอารถออกจาก ตรงนี้มันโน้นครับตรงนี้มันโน้น
เพราะว่าก้ามาใส่ไปอยู่เนี่ยก็เลยด้านหน้าเนี่ย
ปะตองยังไงเนี่ยปะตอง เบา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  เดี๋ยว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  หักเลยหักเลยเมื่อกี้
มึงกูก็วุ่นวายแล้ววะ
หักเลยหักเลยหักก่อนหักก่อน
หักเลยโป๊ะ
ไปชวนหัก
หักแค่
หักสุดเลยหักสุด
หักหักเลยไหมหักล้อเลย อ๋อหักล้อเลยหักล้อเลยป่ะนี่หักล้อ
พ่อ
หักล้อ มามามามีมันงานเลยป่ะ
หลังบอลลู แม่งยังมาหัก
เคเคเจิดมาเจิดมา
มันกันแม่ง
เจิดมาเจิดมา เค
มาอ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเลย เกือบไม่เรียนมาแบบ เฮ้ยกินข้าวอีกแล้วพันบ่น้อยกินข้าว
แม่งกินแม่ทอดไข่หัว
ต้องนี่เพิ่นก็มากินเนี่ย
จังยังอ่ะ
อ้าวด้วย
เอานี้เด้อเอานี้เด้อนี่เรากูบ่ได้เลือกง่ายมันกระดาษหน่อย
จากทีมงานเราครับกติกชาแนลครับ ติกชาแนล
กติกจะได้ร่วมกับแตงโม
นี่ให้เข้า
เออคือห่อนแท้
โอ้เปิดเอนะ เย็นปะ
เออ นี่ว่าน้ำโอ้
เอาจะได้มันเป็นไงบ้าง นั่งกระติกแดงกระเด็น
ลองสาวใหม่บ่นี่
แต่ดีห่อน
มันเสียง